受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ โซนิก UR ประกายแสง NuTTy โอ้โห เราอยู่ใน ID พี่บัต nobodyx กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้วันแรกนะครับ พี่บัตสุ่มตอนตี 4:30ของผมสุ่มให้น้องๆตอนตี 4สามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับ สุ่มแบบตึงๆได้ทุกคนแน่นอนเพราะว่าพี่ NuTTy มือทองนั่นเอง บางคนมาแสดงความดีใจกับพี่แบบของจริงเนี่ยพี่ NuTTy ใช่แล้วครับของจริงครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
อ่ะไม่ต้องพูดมากครับไปดูย้อนหลังกันเองนะฮะตรงนี้ครับโซนิกมาที่ 4 ดาวแล้วตรงนี้แล้ว passive พิเศษขั้น2นะฮะ
戦う前から負けていたのに、
โซนิกจากฝั่งพี่บัตฮะ
何度やっても結果は変わらんぞ。
พลัง 34 ล้านนะตรงนี้ฮะไปดูความสามารถของโซนิกกันดีกว่าฮะว่าทำอะไรได้บ้างครับ skill ที่1ครับ ปลิดชีพพริบตานะครับโจมตีเป้าหมายรายเดียวสร้างพลังโจมตี 120% แล้วก็ 120% พลังโจมตีเป็นชำนาญคุ้มกายครับ ก็สร้างเม็ด gem ให้กับตัวเองครับตีธรรมดานะครับผม ต่อมาครับ ultimate skill โอ้โหมันยาวจังวะ หาฝนสังหารเนี่ยจิกุอะไรนะอะไรนะชิลูเคนอะไรสักอย่างนะครับผมตรงนี้ หาฝนสังหารโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งใส่ศัตรูทุกรายในแถวแนวนอนนะฮะสร้าง damage 400% เลยนะพลังโจมตีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมแถวเดียวกันจะได้ชำนาญเพิ่มความเร็วนะครับผม 92% ของโซนิกนะ ถ้ามันเป็น ulti อย่างนี้แปลว่าอาวุธเฉพาะจะมีผลนั่นเองครับว่าเขาทำให้เอฟเฟกต์ของ ulti มากขึ้นนะครับแล้วก็หัก พลังศัตรู3จุดนะครับผมหักได้เพียง1ครั้งก็คือหักลบลูกไฟฮะลูกไฟ ulti นะครับหักได้3จุดนะครับผม เดี๋ยวรออาวุธเฉพาะเข้าเดี๋ยวจะได้ทำการรีวิว ulti อันใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ครับเป็น passive ครับว่องไวสายลมคลั่งฮะว่องไวลมคลั่งฮะ เมื่อเริ่มต่อสู้จะเข้าสถานะกระตุ้นให้ทีมรับโบนัส พลังเริ่มต้น2รอบ อะไรวะ 2.3 รอบอ๋อ ได้รับลูกไฟเพิ่ม2ลูก3รอบ 100% แล้วก็มีโอกาสโจมตี ultimate ใส่เป้าหมายติดเผาไหม้อีก 150% พลังโจมตี damage ต่อเนื่องของพลังโจมตีฮะ จะหายไปหลังจากเกิดผลไป3ครั้งแล้วก็คือระเบิดไปต่อเนื่อง3ครั้งนะครับ3 turn 150% ปุ้มปุ้มปุ้มไปนะครับผมเพิ่มทั้งลูกไฟแล้วก็เผาไหม้ด้วยโหดจัดๆจริงๆฮะ มาดู passive พิเศษครับอันนี้ passive พิเศษขั้น2นะเมื่อเริ่มสนามจะได้รับชำนาญเพิ่มความเร็วครับเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง 30% ฮะหากเป้าหมายมีความเร็วน้อยกว่าหลังการเคลื่อนไหวจะสร้างโบนัส แก่ศัตรูด้วย 500% ของพลังโจมตีฮะแล้วก็เมื่อเริ่มสนามจะได้รับ 65% หลบหลีก damage ถาวรนะครับผมให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันแล้วก็ 15% หลบ damage พวกโจมตีตรงโบนัส damage damage รวมแรง damage กระหน่ำ นะครับผม ประมาณนี้สำหรับ passive พิเศษของโซนิกครับมาดูของพี่บาส status ตอนนี้เป็นยังไงฮะโจมตีอยู่ที่เกือบ3ล้านนะฮะป้องกัน 89,000 นะฮะ HP 11 ล้านนะฮะความเร็ว 1562 ฮะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อาวุธเฉพาะด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เป็น5ดาวด้วยนะครับผมอัตรา critical 60 damage crit 182 ครับมาดูทะลวงครับตรงนี้เป็นสมาชิกครับเลเวล133นะครับ skill ครับ limit 24 level skill 129ครับปลดขีด ก็จะ5ดาวในไม่ช้านี้นะฮะเดี๋ยว5ดาวมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับปลุกตื่นก็3ดาวม่วงกันไปครับประวัติหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนครับทักษะตอนนี้ครับ ใส่แทงทะลุเลเวล7คมดาบเลเวล8แล้วก็แผ่นต่อต้านเลเวล7ฮะ โอลามาเลเวล7โอลามาเลเวล7อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็แทงทะลุเลเวล7ครับ ได้มาที่นี้ครับโซนิกครับอาวุธเฉพาะครับใบมีดนินจาครับมีดนินจานี่2ดาวไปก่อนครับแล้วก็ตานักโทษฆ่าหัวก็ดับอัพเต็มกันไปฮะอุปกรณ์เอามาจากแฟลชประกายแสงฮะตรงนี้เป็นโจมตีความเร็วเซตพลังไฟครับจะได้ความเร็วสูงสุด speed เพิ่มมาอีก 15% นั่นเองฮะ แล้วตรงนี้มีโจมตีหมู่โจมตีแนวนอนมี speed บวก10ฮะอันนี้รองเท้า ต่อมาครับเป็นแผ่นทักษะครับก็นี่ฮะพลังโจมตี แล้วก็ speed 3แถวนะฮะลดป้องกันนะครับการปาปีศาจฮะแล้วก็นี่เอามาจากแฟลชประกายแสงฮะพลังโจมตีอัตรา critical 2แถวแล้วพลังโจมตีอีก2แถวฮะรวมเป็น3แถวแล้วก็นี่การ buff พิเศษฮะ critical เสริมเป้าหมายหลัก damage cri 60% นะครับอัตรา damage 2แถวแล้วก็พลังโจมตีนั่นเองฮะ เอาละครับวันแรกมาอย่างนี้ฮะผมเอาเข้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเข้าทีมหลักฮะเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดฮะตรงนี้ฮะทีมโซนิกมาอยู่ตรงนี้ทัศมากิเปิดก่อนแล้วเมทัลไนท์ตามครับยังไม่ได้ใช้ภูรินะครับเพราะภูริยังไม่มีอาวุธเฉพาะเข้าครับแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ซูเปอร์ลอยดาชัยแล้วคอเกียร์ริวกันชูครับ ตอนนี้พลังทีมอยู่ที่255ล้านเลยนะฮะไปเริ่มจับคู่กันครับหาสักคนหนึ่งเพื่อจะมาทำการรีวิวเจ้าโซนิกนี่ฮะ บอกเลยว่าตึงจัดๆจริงๆฮะแต่โซนิกนี่บอกได้ว่ายังแพ้ความเร็วสำหรับซอมบี้แมนอยู่นะฮะแต่ว่าเราสามารถใส่ทีมหลักได้แล้วนะฮะมาเจอ โอ้เจอคนนี้ดีกว่าได้พลังเยอะดีฮะ161ล้านเลยฮะ บิวโอลอนบิวโอลอนบิวโอลอนเหรอฮะไปรับชมกันฮะ ว่าจะเดือดขนาดไหนฮะตรงนี้ฝั่งตรงข้ามไม่มีโซนิกนะไม่มีตัว buff ความเร็วนะครับใส่เป็นเมลสกาดแล้วก็ฟินิกแมนแล้วจะได้ชุบชีวิตกันรัวๆเลยฮะเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่แล้วตรงนี้ฮะมาครับ มาครับ buff ความเร็ว buff ลูกฟงลูกไฟแล้วมาครับหาฝนสังหารครับตุ้มตุ้มตุ้มชูรุเคนมาตรงนี้ ยังไม่ใช่อาวุธเฉพาะนะครับแล้วก็คลื่นจิตบทขยี้ครับนี่ฮะฝั่งที่ได้เปิดก่อนนะไล่ ulti ก่อนนะฝั่งสีฟ้าได้ไล่ ulti ก่อนแล้วจิโกโยจิไปครับตรงนี้แรงจัดๆจริงๆฮะบอกเลยว่าทัสึมากินี่พี่บาน50ล้านนะใครยังไม่ได้ไปดูคลิปนะฮะบอกเลยว่าทีเดียวนี่ติดโลกเกริวกันทุกคนฮะโอ้แล้วสแมชเชอร์ไปฮะตรงนี้ฮะ บอกเลยว่ามันเอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะ ไล่ ulti จากฝั่งฮีโร่ล้วนๆฮะตรงนี้คืนจิตบทขยี้ครับยัดหน้าไปอีกทีนึงฮะปาดไปตรงนี้ อ๋อรู้สึกจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนไล่ ulti ฮะเป็นสายต่อสู้ฮะได้ไล่ ulti แล้วตรงนี้เมทัลไนท์ครับซุยฮัตโซมาครับโดนยิงกดทับจุดกดเส้นแล้ว stun ไป3ตัวแล้วคืนจิตบทขยี้ยัดหน้ามาอีกครั้งหนึ่งจากฝั่งตรงข้ามครับปาดมาตรงนี้ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะแล้วตรงนี้ครับทัสึมากิฝั่งพี่บัสครับมาครับคืนจิตบทขยี้ปรึบไปฮะโอ้โห แล้วจิโกโยจิครับบอกเลยว่าจะไปเหลือรอดอะไรล่ะฮะตรงนี้ฟินิกแมนนี่ชุบชีวิตขึ้นมานี่โดนกลับมาแน่นอนฮะ แน่นอนครับระเบิดระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยอย่างนี้ฮะแล้วมาครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นอีกครั้งหนึ่งครับ ยิงหน้าไปครับตรงนี้ปึ้ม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  เกลูกันชุบไปหวันฮะคืนจิตบทขยี้มาอีกครั้งหนึ่งจากการไล่ ulti ฮะโอ้โหนี่ฮะ combo คอมจอยครับสุดยอดแห่งความรุนแรงฮะ จิโกโยจิ มาอีกทีหนึ่ง โอ้โหเซตหย่อไปหนึ่งทีหายไปกับตาฮะโอ้เมื่อกี้ผมบอกผิดนะไม่ใช่ไล่ ulti จากสายต่อสู้นะเพราะว่าไอ้แทงท็อปกับดาร์กชายมันเป็นสายต่อสู้ไงผมเลยนึกว่ามันไล่โจมตีเฉพาะสายต่อสู้ไม่ใช่นะฮะเป็นฮีโร่ครับฮีโร่เพราะว่ามันเริ่มไล่ ulti จากฝั่งตัวบนขวาสุดก่อนนะตรงนี้ครับเอาละครับมาดูกันต่อครับจิโกโยจิฮะปึ๊บมา เม็ด gem เยอะจัดๆเลยฮะตรงนี้ แล้วเราได้ลูกไฟแล้วเราลบลูกไฟฝั่งตรงข้ามด้วย นะครับข้อดีของโซนิกเลยฮะตรงนี้ฮะแล้วกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งก็โดนโอ้โห สนามแรงบิดนะฮะขวานสับยักษ์ใหญ่ปาดมาตรงนี้ฮะ ยังไหวอยู่ครับรับแรงให้ได้คืนจิตบทขยี้ครับไล่ ulti กันมาครับทัสึมากิปาดมาครับ36ล้านฮะแล้วก็จิโกโยจิต่อครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโอเคยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีนึงฮะโอ้โหเม็ด gem เยอะจัดๆฮะซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมมาครับปาดมาตรงนี้ โอเคครับยังไม่ติดโล่นะฮะเม็ด gem โคตรเยอะเลยฮะยิ่งแทงท็อปนี่เยอะจัดๆคืนซูเปอร์เทเลกินิคอลตื่นเดือตื่นเดือครับซูเปอร์ไซย่ากันนำขึ้นมาครับตรงนี้เซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะ นี่ฮะเกลิวเกิดขึ้นมาใหม่โดนคืนจิตบทขยี้จากฝั่งตรงข้าม ปาดมาตรงนี้26ล้าน damage เลยทีเดียวเชียวฮะจิโกโยจิต่อโอ้โหเม็ด gem เมทัลไนท์จะไปหวันแล้วฮะเยอะมากครับรุนแรงมากๆแล้วโซนิกโดนเซตหย่อมารุนแรงฮะฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันครับซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมมา โอ้โหแปลว่าฟินิกแมนกับ เมลสกาดนี่ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะ ไม่มีตัว buff ความเร็วฮะเอาตัวชุบชีวิตเข้าแรกครับจู่โจมครับระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปมาสเตอร์ปาดมาตรงนี้ครับซูเปอร์อลอยลาชัยเม็ด gem หมดแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงอ่ะมันจะนานขึ้นมานิดนึงสนามแรงบิดไปเกลูกันชุดที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็ตายไปอีกครั้งหนึ่งแล้วซุยหาโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นมาอีกแล้วครับตรงนี้ stun ไป3ตัวครับแล้วซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมยัดหน้าไปอีกทีนึงฮะโอ้โห25ล้าน damage นะโอ้โหหรือ200ล้านวะนั่นโคตรแรงแรงจัดๆมาเซตหยอดแล้วตรงนี้ดักชัยกลับมาอีกทีหนึ่งฟินิแมนลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามาครับ แล้วก็ตรงนี้เซตจ่อเมทัลไนท์เม็ดเจมหมดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมจากฝั่งตรงข้ามยัดหน้ามาอีกทีนึงฮะเหมือนฝั่งตรงข้ามก็ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องครับว่ามีพีนิกแมนคอยชุบชีวิตนั่นเองฮะแทงท็อปมาสเตอร์ก็ระเบิดจู่โจมมาครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่2ครับนี่ฮะเราได้ลูกไฟ buff ขึ้นมาครับแล้วก็หาฝนสังหารครับปาดไปตรงนี้ลบลูกไฟไปเลยครับ3ลูกครับตึงๆฮะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2ลูกไฟเท่านั้นนะนี่คือข้อดีของโซนิก ที่เห็นได้ชัดเจนนะฮะปาดมาตรงนี้ครับติดเผาไหม้แล้วยังไงฮะจิโกโยจิไปต่อครับโซนิกมันทำเผาไหม้ได้ด้วยนะฮะ3ตัวละครที่อยู่แถวหน้านะครับที่โดน ultimate skill ไปนะฮะติดเผาไหม้นี่ฮะเผาไหม้ลงไปนอนนะสำหรับฟินิกแมนนะ แล้วก็บอกเลยว่า ซอมบี้แมนถ้าใครไว้ข้างหน้านี่ก็โดนเผาไหม้เหมือนกันฮะโอ้โห ตรงนี้ครับโมเมนตัมกระย่ำหม่อมไปครับ64ล้านฮะแล้วคลื่นจิตบทขยี้ครับโอ้โหเหลือแค่3ตัวเท่านั้นฮะปาดมาตรงนี้ครับซูเปอร์ลอยดักชายเจ้ายืนรับมือไหวไหมครับนี่เพิ่งไล ulti เท่านั้นฮะระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับยัดหน้ามาอีกทีนึงโอ้โห รุนแรงจัดๆจริงๆครับซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมสวนคืนกลับมาบ้างครับอันนี้คือไล ulti ฮะ คืนจิตบทขยี้ครับทัศมกิฝั่งตรงข้ามครับปาดมาตรงนี้โอเคยังรับอะไรให้ได้ดีอยู่ฮะสบายๆฮะตรงนี้ มาครับคืนจิตบทขยี้ของฝั่งพี่บัสครับคืนจิตบทขยี้ จืดจืดจืดแล้วก็จิโกโยจิต่อครับ ฟูบุกิต่อไปเม็ดเจมของซูเปอร์ลอยดักชัยที่ว่านแน่ๆโอ้โหติดโล่เลยฮะ เม็ดเจมหมดฮะแล้วเกลิวันชุบตายไปอีกรอบนึงฮะไม่มีชุบชีวิตแล้วครับสำหรับฟินิกแมนครับรอบชีวิตหมดครับซุยฮัตโซ่ครับตรงนี้ บอกได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามนี่ลูกไฟเหลือแค่2ลูกเพราะฉะนั้นคลื่นจิตบุคยียัดหน้าไปอีกทีนึงโอ้โหติดโล่ครับตรงนี้ติดโล่เซตหย่อไหมจิโกโยจิฮะโอ้โหนี่คือไล่ ulti จากฝั่งพี่บัสนะแค่2 turn เท่านั้นนะขอแค่2 turn เซตหย่อไป1ทีลบโล่มาตะแล้วรีเลือดขึ้นมาโอ้โหแล้วตายด้วย พลัง <laughs> โคตรสุดยอดครับพี่บัสฮะ เป็นไงครับโซนิกของพี่บัสครับสุดยอดไปเลยนะฮะถ้าใครสุ่มมาแล้วนะครับถ้าความเร็วไม่สามารถสู้ได้ก็เล่นสาย damage เหมือนลอยเลยก็ได้นะครับสำหรับโซนิกนะฮะเผาไหม้ค่อนข้างรุนแรงครับข้อดีของโซนิกก็คือ buff ความเร็ว ทำ damage เผาไหม้แล้วก็ที่สำคัญเลยลบลูกไฟเพิ่มลูกไฟให้กับตัวเองครับสำหรับวันนี้ครับก็โซนิกวันแรกฮะเดี๋ยว5ดาวอาวุธเฉพาะเข้าเดี๋ยวมาทำการรีวิวให้รับชมใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ